สวัสดีค่ะ วันนี้จูก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะ ขอมาแบบล้นๆนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะ อาจจะ ดูแปลกๆตาหน่อยนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้นะก็เดินทางมา EP ที่ 10 แล้วนะคะ ช่วงนี้จูก็ไม่ค่อยสบายนะคะ ถ้าลงไปข้างล่างเมื่อไหร่นี่เอาเลยนะคะ คือรู้สึกเจ็บคอขั้นเนื้อขั้นตัวขึ้นมาเลยนะคะ จูก็ อยากให้ทุกคนระวังตัวหน่อยนิดนึงนะคะ จูก็เองตัวจูเองอ่ะก็ safe อยู่เหมือนกันนะคะ จูก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับแม่ๆท่านไหน พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ลดน้ำหนักได้นะคะ จูดีใจ มากนะคะ ดีใจมากที่ทำตามแล้วลดจริงนะคะลดจริงลดจริง เพราะว่าบางคนเนี่ยลด บอกจูมาว่าบางทีทำลดไปก็ไม่รู้ตัวนะคะ ไม่รู้ตัวลดแบบน้ำหนักไม่รู้ตัวนะคะ มีคนอยากเห็นหนูลูกมีคนอยากเห็นมี แม่แม่ป้าป้าอยากเห็นนะ จ้าก่อนสิลูกจ้าก่อน จ้าก่อนสิ ก็มาเข้าคำถามกันเลยนะคะ เมื่อกี้นี้ลูกมานะคะ ลูกมาตามนะคะ จูก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ มันเป็นอย่างนี้แหละ เวลาที่จูจะ ทำคลิปอ่ะเขาก็มาเรียกให้จูไปดูกราบกับเขานะคะ เขาไม่ค่อยให้จูห่างเท่าไหร่นะคะ เมื่อคืนนี้ก็นอนตี 4เขาลุกขึ้นมาเล่นตอนตี 2นะคะ อันนี้ก็คือนอกเรื่องไปแล้วจูค่อนข้างที่จะไม่สบายนะคะ ฟังเสียงดูนะคะ ไปข้างล่างเมื่อไหร่นี่ก็เอาเลยนะคะ สำหรับใครที่ถามจูมานะคะว่านมเปรี้ยวกินได้ไหมนมเปรี้ยวถ้าไม่มีน้ำตาลก็กินได้นะคะ กินได้ให้ดูน้ำตาลนะคะ สังเกตน้ำตาลนะ จูให้อยากให้ระวังเรื่อง น้ำตาลอาหารแปรรูปต่างๆนะคะ ที่จูอยากให้งดไปก่อนนะคะ อยากให้งดไปก่อนนะ ผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ ผลไม้ยกเว้นได้ก็คือพวก ที่ไม่มีรสหวานพวกตระกูลเบอร์รี่ก็กินได้นะคะ พวกเป็นผักปั่นหรือว่าอะไรปั่นก็สามารถกินได้นะคะ พวกเป็นฝรั่งอย่างเงี้ย พวกชมพู่ไม่หวาน แคนตาลูปไม่หวานอย่างนี้ก็พอได้อยู่ ถ้าเมื่อไหร่เราลดน้ำหนักได้ไปถึงครึ่งทางแล้วเรารู้สึกว่าสติเราจะหลุดออกไปนะคะ ให้เราดูให้กลับมาดูคลิปจูอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะบูสต์ความรู้สึกของตัวเองให้กลับคืนมานะคะ ให้กลับคืนมาอยู่ที่เดิมนะคะ บางทีการที่เราลดน้ำหนักเนี่ยเราอาจจะงดสังสรรค์ไปก่อนนะคะ งดการเจอเพื่อนๆ งดการเจอญาตินะคะ งดการไปงานปาร์ตี้อะไรต่างๆก่อน เพราะนั่นเป็นสาเหตุทำให้เราหลุดนะคะ เราอาจจะกินเตลิดตะเลยกลับคืนมาไม่ได้นะคะ อร่อยเกินอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าความเคยชินของเราอ่ะเสพติดแป้ง เสพติดน้ำตาลนะคะ เสพติดมายาวนาน การที่เราจะกลับไปทำแบบเดิมอีก มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะคะ แล้วทำให้เราดึงสติกลับมายาก อันนี้ เกิดจากประสบการณ์ของตัวจูเองเลยนะคะ อันนี้ให้ระวังไว้ด้วยนะคะ ให้ถือว่าการให้ลดน้ำหนักเนี่ย ให้ถือซะว่าเราเข้าคอร์สก็แล้วกัน ให้ลอกเมนูอาหารตามจูเลยนะคะ ตามจูเลย เพราะว่าจูทำมาแล้วมันลดแล้วก็ไม่ค่อยค้างนะคะ ให้กินตามนี้นะคะ ให้กินข้าว1ทัพพีนะคะ นอกนั้นก็ให้เน้นเป็นกินกับ ตื่นเช้ามาเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ จูก็จะมากินเป็นกาแฟดำนะคะ ตื่นเช้ามาเลยกินกาแฟดำประมาณ 3 ช้อนชานะคะ วันนี้จูใช้เป็นกาแฟตัวเดิมนะคะ เป็นเนทโกนะคะ เป็นสีทองทองแบบนี้นะคะ ไปหาซื้อกันได้นะ กาแฟตัวนี้จะไม่เปรี้ยวนะคะ หลังจากนั้นจูก็จะมาใส่เกลือดำ เกลือฮิมาลายันนะคะ เป็นเกลือดำที่ สามารถนะคะปรับให้ร่างกายของเราเป็นด่างนะคะ ช่วงโควิดนี้จูแนะนำให้ทานเลยนะคะ เพราะว่ามันช่วยปรับให้ร่างกายของเราเนี่ยเลือดของเราเนี่ยเป็นด่าง เมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเป็นด่างนะเชื้อโรคจะไม่สามารถเข้าไปในเซลล์ของเราได้นะคะ อันนี้คือดีมากๆแล้วก็สำคัญมากเลยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมากินกันดูนะคะ มันมีแร่ธาตุอยู่ 84 ชนิด ซึ่งจำเป็นกับเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ เกลือดำเนี่ยเขามีโมเลกุลที่เล็กมาก แล้วก็สามารถดูดซึมเข้าไปในร่างกายของเราได้เลยนะคะ สามารถล้างพิษโลหะหนักต่างๆในร่างกายของเราได้นะคะ นี่คือความแตกต่างจากเกลือดำกับเกลือธรรมดานะคะ ตัดมาถึงตอนเที่ยงจูก็จะพามาทำซุปนะคะ ก็จะใส่เป็นหอมแดงกระเทียมเม็ดผักชีใครมีรากผักชีก็ใส่ไปนะ เสร็จแล้วก็จะใส่เป็นเกลือดำนะคะ เกลือฮิมาลายันนะคะ เพิ่มแร่ธาตุไปนะ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆเลยนะคะ เสร็จแล้วจูก็จะใส่เป็นแม็กกี้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยตาต้ากีลงไปค่ะ น้ำมันหอยตัวนี้ไม่มีน้ำตาล ซื้อมาจากโลตัสนะคะ หลังจากนั้นจูก็จะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ 100% ใครจะใส่เป็นน้ำตาลอิริทอลหรือว่าน้ำตาลหญ้าหวานก็ได้นะ หลังจากนั้นจูก็จะใส่เป็น น้ำส้มสายชูนะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ใครชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่พ่อทำให้จูกินตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็ไก่เนี่ยเราก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะมาต้มซุปหลังจากน้ำเดือดแล้วเนี่ย เราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นซุปกะหล่ำนะคะ เป็นซุปกะหล่ำ เราก็จะใส่กะหล่ำปีลงไปนะคะ ความหวานของกะหล่ำเนี่ยก็จะออกมานะคะ ออกมาในน้ำซุปนะ เมนูนี้เป็นเมนูที่มาจากเพื่อนชาวฟิลิปปินส์ของพ่อจูนะคะ พ่อมาทำให้กินตอนเด็กซึ่งจูติดใจมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นซุปมันออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะคะ มันจะหวาน ความหวานเนี่ยมาจากกะหล่ำจริงๆแล้วเราใส่พริกทอดได้ด้วยแต่ว่านี่จูไม่ใส่นะบางทีลูกอาจจะกินด้วยนะคะ ตัดมาจูก็มาทำน้ำจิ้มเลยนะคะเป็นน้ำจิ้มง่ายๆนะคะก็ ตำพริกมาแล้วก็ใส่กระเทียมแล้วก็มะนาวนะคะแล้วน้ำปลาแล้วก็ ใส่ผงชูรสไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะจูก็จะคนๆให้เข้ากันแล้วก็ ใส่เป็นน้ำซุปนะคะเพื่อให้ลดความเค็มลงนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลย เมนูนี้รับรองว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะข้าวเหมือนเดิมค่ะข้าว1ทัพพีให้เน้นกินกับเลยนะคะให้เน้นกินกับเมนูนี้จูกินถึงตอนเย็นเลยนะคะตอนเย็นคือจูไม่ได้ทำกับข้าวแล้วนะจูใช้เมนูนี้แหละค่ะกินตอนเย็นเลยนะคะเพราะว่าไม่อยากทำหลายรอบนะคะ ก็อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้จูไปแล้วล่ะค่ะ